เฉลยข้อสอบ PAT สองนะครับ เป็นข้อสอบใน part ฟิสิกส์นะครับ อสอบเมื่อเดือนตุลาปี ห้าเก้านะครับ เป็นข้อสอบข้อที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายในส่วนของ part ฟิสิกส์ในข้อสอบฉบับนี้นะครับ ข้อต่อไปเนี่ยก็จะเป็น part อื่นละ นะครับ โจทย์มีอยู่ว่ากำหนดให้มวลอะตอมของทริเทียมนะครับ กำหนดมวลอะตอมของไฮโดรเจนกำหนดมวลอะตอมของโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนตามนี้เลยนะครับตามที่โจทย์ให้มา แล้วถามว่าพลังงานยึดเหนี่ยวในนิวเคลียสของทริเทียมมีค่า ใกล้เคียงกับค่าใดนะครับในนี้ มีค่าใกล้เคียงกับค่าใดในนี้โอเค ข้อนี้ก็คือให้หาพลังงานยึดเหนี่ยวในอะตอมของทริเทียมนะครับวิธีการหาพลังงานยึดเหนี่ยวหายังไงล่ะครับใน คาบวิชาเรียน ในบทนิวเคลียร์นะครับในบทนิวเคลียร์หาไงละ วิธีการก็คือ หามวลหามวลที่หายไปนะครับหามวล ที่หายไป มวลที่หายไปเนี่ย มันหาได้จากมวลที่ควรจะเป็น ลบด้วยมวลจริงๆนะครับ อืม โอเค อ่าอันนี้อาจจะในหนังสืออาจจะใช้ภาษาไม่เหมือนแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนนะครับแต่ผมขอใช้ภาษาแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือว่า หาพลังงานยึดเหนี่ยวของนิวเคลียสในอะตอมทริเทียมนะครับหรือในอะตอมอื่นๆก็แล้วแต่มันหาได้จากมวลที่หายไปนะครับซึ่งมวลที่หายไปเนี่ย ก็หาได้จากมวลที่ควรจะเป็นลบด้วยมวลจริงนะครับลบด้วยมวลจริง หลังจากหามวลที่หายไปออกมาได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนต่อไปนะครับในการหาพลังงานแต่ตอนนี้หามวลที่ที่หายไปก่อนนะครับหามวลที่หายไปก่อน ขั้นตอนหามวลที่หายไปเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาทริเทียมนะครับว่าทริเทียมเนี่ย โครงสร้างมันเป็นยังไงเจ้าทริเทียมเนี่ยมันเป็นไอโซโทปหนึ่งของ อะตอมของไฮโดรเจนนะครับของไฮโดรเจนซึ่งโครงสร้างของมันเนี่ยก็คือในนิวเคลียสเนี่ยมันจะมี โปรตอนอยู่หนึ่งตัวนะครับโปรตอนอยู่หนึ่งตัวแล้วก็มีนิวตรอนนะครับมีนิวตรอนสองตัว ครับมีนิวตรอนสองตัวแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบ ครับอิเล็กตรอนวิ่งรอบอิเล็กตรอนก็ประจุลบวิ่งรอบ อ่าอันนี้คือโครงสร้างของทริเทียมนะครับ เพราะฉะนั้นในทริเทียมเนี่ยก็จะมี หนึ่ง โปรตอนนะครับแล้วก็สองนิวตรอนนะครับ แล้วก็หนึ่งอิเล็กตรอน นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็สามารถหามวลที่ควรจะเป็นของทริเทียมได้ละนะครับ มวลที่ควรจะเป็นก็คือ มวลของโปรตอนบวกกับมวลของสองนิวตรอน แล้วก็บวกกับมวลของอิเล็กตรอนนะครับ อันนี้คือมวลที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น จากโครงสร้างอันนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่ามวลที่ควรจะเป็น ของทริเทียมนะครับ ก็หาได้จากนำมวลของโปรตอนนะครับ ของโปรตอน มาบวกกับมวลของสองนิวตรอน นิวตรอนสองตัวนะครับ บวกกับมวลของอิเล็กตรอนนะครับ อ่า อ่ะ ทีนี้ก็ โจทย์ก็ให้มาว่ามวลของโปรตอนเป็นเท่าไหร่ มวลของนิวตรอนเป็นเท่าไหร่ มวลของอิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลย ครับ แทนค่าลงไปเลย มวลอะตอมของ โปรตอนนะครับ ของโปรตอนก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหก ยู นะครับ บวกด้วยมวลของสองนิวตรอน นิวตรอนก็สองคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า ยู บวกกับ บวกกับของอิเล็กตรอนนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าสี่เก้า ยู นะครับ บวกกันเรียบร้อย นะครับ บวกกันเรียบร้อยเนี่ย ตัวเลขที่ได้มันจะอยู่ที่ สามจุด ศูนย์สองห้า หนึ่ง ห้า ห้า ยู นะครับ หนึ่งห้า ยู นะก็ลองไปบวกกันดูนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็จะออกมา ประมาณนี้ นะครับ โอเค อันนี้คือมวลที่ควรจะเป็นนะครับ มวลที่ควรจะเป็นเป็นเท่านี้ แล้วมวลจริงเป็นเท่าไหร่นะครับ มวลจริง มวลจริงของทริเทียมนะครับ ที่มีการบันทึกออกมานะครับ ปรากฏว่ามวลจริงๆของมันเนี่ย มีค่าเป็น สามจุดศูนย์หนึ่งหกศูนย์สี่เก้า นะครับ ตามนี้นะครับ หนึ่ง หกศูนย์สี่เก้า ยู นะครับ โอเค ทีนี้มวลที่หายไปเราก็คำนวณได้แล้ว ก็เอามวลที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ สองห้าหนึ่งห้าห้า ยู ลบด้วยมวลจริงก็คือ สามจุดศูนย์หนึ่งหกศูนย์สี่เก้า ยู นะครับ ตัวเลขที่ได้มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก อ่า นี่คือมวลที่หายไป นะครับ อันนี้คือส่วนของมวลที่หายไป จากนั้นนะครับเมื่อเราได้มวลที่หายไปแล้วเราจะหาพลังงานยึดเหนี่ยวของนิวเคลียสได้จากอะไรครับได้จากอะไรก็ได้จากสมการของไอน์สไตน์นะครับสมการนี้ดังมากก็คือ E เท่ากับ mc square นะครับสมการที่ ดังเลยนะครับอันนี้ เราใช้สมการที่โด่งดังสมการหนึ่งในการแก้ปัญหาข้อนี้นะครับ โอเค มวลเนี่ยเขาให้มาเป็น U นะครับมวลเนี่ยเขาให้มาเป็น U เราสามารถแปลง U เนี่ยให้อยู่ในรูปของกิโลกรัมได้นะครับแล้วก็นำไปคูณกับ c กำลังสอง c เนี่ยก็คือค่าความเร็วแสงมีค่าเท่ากับสาม c ก็มีค่าประมาณสามคูณสิบกำลังแปดนะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็ คงจำกันได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เพื่อความสะดวกเนี่ย เขามีวิธีการแปลงให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเขานำไปแทนค่าแล้วก็คำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้ว นะครับพบว่านะครับพบว่า ถ้าเกิดว่ามวล หนึ่ง ยู เนี่ยอันนี้พบว่าเขาพบเขาเขาคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้พบว่ามวล หนึ่ง ยู เนี่ย มันสามารถคำนวณออกมาเป็นพลังงานได้นะครับแทนลงไปในสมการนี้แล้วคำนวณออกมาเป็นพลังงาน แปลงหน่วยเรียบร้อยนะครับมันจะ ได้พลังงานออกมา เป็นตัวเลขเท่ากับ เก้าสามหนึ่งจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ถ้าเกิดเราไม่เชื่อก็ลองไปคำนวณดูนะครับ หนึ่ง ยู จะคำนวณแทนค่าในสมการนี้จะได้ เก้าสามหนึ่งจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับอันนี้สิ่งที่เขาทำมาให้เราแล้ว นะครับก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะตัวนี้นะครับอาจจะโน้ตไว้นิดนึง นะครับ หนึ่ง ยู แปลงให้เป็นพลังงานมวล หนึ่ง ยู แปลงให้เป็นพลังงานได้ เก้าสามหนึ่งจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ อ่า ทีนี้นะครับทีนี้เรามีมวล ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หก ยู เราแปลงให้เป็นพลังงานเท่าไหร่นะครับก็เอาตัวเลขตัวนี้คูณเข้าไปถูกไหม นะครับสุดท้ายเราก็จะได้ว่าพลังงานยึดเหนี่ยวของทริเทียมเนี่ย E เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หก คูณด้วย U ตัวนี้ นะครับคูณด้วย หนึ่ง ยู ที่แปลงเป็นพลังงานเรียบร้อยแล้วก็คือคูณด้วย เก้าสามหนึ่งจุดห้า นะครับหน่วยเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ นะครับคูณเข้าไป สุดท้ายตัวเลขเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปดจุดสี่แปด นะครับเมกะอิเล็กตรอน โวลต์นะครับ ก็ประมาณได้ว่า ก็ประมาณได้ว่า E เท่ากับแปดเมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ตามตัวเลือกตัวเลขที่ใกล้เคียงที่สุดตัวเลือกที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือข้อสามนะครับ